ไหนลองดูเอาเป๊ปซี่มาใส่สิได้ไหม มันไม่เห็นกระเด้งเลยอ่ะ
ใส่น้ำเปล่า
ว้าย คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะเกียบ สวัสดีค่ะวันนี้มาจะรีวิวของที่คนซื้อมาจากร้านขนมญี่ปุ่นครับ
ก็จะมีไข่เซอร์ไพรส์
ไมโลคิวมาได้ไง
เวนเจอร์
นี่มีไมโลคิวมาด้วยนะ
แบบแพ็คเล็ก
ใช่แล้วสามสิบห้าบาทนะคะเดี๋ยวมาลองกินว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ขุนพลทำเปล่า
ใช่ มัน
เอามองกล้องลูก
มันไม่แพงอ่ะอันนี้ประเทศไทยมันไม่แพงแล้วก็บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ที่แตกในปาก
มีมินเนียนด้วย
แต่ไม่ได้เอามา
ใช่ลืมเอามาแต่ว่า
เอามาแต่โปเกมอน
ใช่เพราะว่ามันอยากกิน
กินอันไหนก่อนครับ โอเค อ่ะแม่ช่วยฉีกให้นะ
ที่ตรงนี้นะคะ
อันนี้สีม่วงก็คือรสองุ่นนะเป็นลายนี้ค่ะ
วินแอปเปิล อันนี้แอปเปิลเขียว
ที่แอปเปิล
อ่าบีบอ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 บี
อ่าอ่ามา
โว
นี่ข้างในก็จะมีแค่นี้เนี่ยให้ดูก่อน สิบบาทห่อละสิบบาทอ่ะ
เอาช้อนตักแล้วก็
ไม่ บีบเอง
เอาช้อนตักไหมลูก จะได้ไม่ติดมืออ่ะถือถือ มันจะแตกในปากนะ แตกป๊อแป๊ะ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  อาพลอ้าปาก อ่า โอ้เอาเอาให้ได้ยินเสียงนี้
อ้าปาก
มองกล้องนี่สิลูกมองกล้องเออ เอาเติมเข้าไปอีกเติมเข้าไปอีก เจ็บไหม
ไม่
ไม่อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่าเสียงที่ร้าน เค เอฟ ซี ตอนนี้ดังกว่า ลองชิมแค่รสเดียวนะอีกรสนึงไปกินที่บ้านดีไหมคะ อร่อยไหมรสองุ่นเป็นกลิ่นองุ่นไหมคะ อ่าหมดแล้ว อ้าวอร่อยเลยนี่นี่เป็นเกล็ด
เพราะว่ามันอยากกัดมากกว่า
อ่ะอยากจับเหรอ อ่ะ
กัดกัด
อยากกัด
อยากกัดด้วยเหรอ
กัดกัดได้เลยหรือเคี้ยวได้เลยเคี้ยวได้เลย
เคี้ยวเลย มันแตกเจ็บไหม อ่ะอมด้วยอม ไหนลองดูเอาเป๊ปซี่มาใส่สิได้ไหม มันไม่เห็นกระเด้งเลยอ่ะ
ใส่น้ำเปล่า
ว้าย
กระเด็น ทำกินไม่ไหวลูก กระเด็นใส่แม่แรงมากอะเมื่อกี้
เป็นน้ำเปล่า
เออ อ่า โอเคหมด
ไม่เราคิ้ว
ต่อไปลองไมโลคิว
ไม่ฉีกให้
ไม่เราคิ้วไม่เป็นไรลายไม่เป็นไรเดี๋ยว
เป็นลายนะฟุตบอล ถ้าเกิดห่อใหญ่สี่ร้อยกว่าบาท อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบว่าข้างในมันก็ไม่ได้มีซองแยกนะ
อือ
มันเป็นแบบนี้เลย
ว้าว
มีแค่นี้พลโชว์นี้ก่อน
ว่า
ครับ พลโชว์ก่อนลูกมันขนาดนี้
บล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้
thirty-one
นี่ลูกแค่นี้
แค่นี้
แม่กินด้วยนะ
มันกินอันนี้นะ
แม่กินด้วยนะ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเหมือนที่เราทำเปล่า อันนี้มันจะแข็งแข็งแต่ถ้าเกิดที่เราทำมันจะมันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียว
ต้องขอชิมด้วย
กับกับที่เราทำอันไหนอร่อยกว่ากัน
อืม
อันนี้มันจะกรอบๆอ่ะ
แข็งแข็งมาก
อันนี้มันจะกรอบๆแข็งๆนะ ที่ทำอร่อยกว่าเพราะมันหนึบหนึบ อันนี้ก็อร่อย มันเหมือนไมโลแท่งอัดเม็ดนั่นแหละ อันนั้นมันเหมือนที่เราทำมันใส่นมข้นหวานเนาะมันจะเหมือนมีไส้ มีไส้นี้มันก็เป็นแบบ อร่อยด้วยอยู่อร่อย รสชาติเหมือนเหมือนกัน เอาอีกไหมลูก
ไม่
อร่อยอร่อย อ่ะต่อไป ก็คือเป็น อเวนเจอร์ แกะเลย ฮัลโหลเอาพูดด้วย ว้าว
Captain America
มันมีลายอะไรบ้าง
มีลายอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ หก ฮัก
ก็เป็น ไอรอนแมน
And another
เอ้า
เป็นฮาร์ทสองอัน
into a problem.
นี่เราแกะมาแล้วเราจะได้อันนี้หรือเปล่า
Wow.
เรามาลองดู เป็นกัปตันอเมริกา
ลุ้นกันนะครับ
Oh,
เดี๋ยวเราแกะแกะแกะซองออกให้หมดดีไหมลูก
yeah, I
แล้วค่อยแกะพร้อมกันดีไหมแม่ช่วยแกะนะ
Okay, I'll open this one. You open this one.
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วย
เดี๋ยวแม่ช่วยลูก
Okay. Oh.
แกเอาไปเอาเอาช็อกโกแลตใส่นี่ลูก เผื่อไว้ให้แม่
เอาช็อกโกแลตใส่นี่เป็นไข่สามฟองนะ
ไข่สามฟองตั้งอยู่
บนโต๊ะ
แตกดังโป๊ะเหลือไข่สองฟอง
อ่ะ
ไข่สองฟองตั้งอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่ศูนย์ฟอง
ไข่ศูนย์ฟองวางอยู่บนโต๊ะ
ไม่มี <laughs> ไหนดูซิอ๋อได้สามฟองแล้วให้พ่อดู
อ่า
นี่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 
อ่าน เดี๋ยวพลจะนับเดี๋ยวพลนับดังๆสิลูกว่าเรื่องยังไง
ไม่ ไม่มันจะเอาอันนี้ก่อน
มินิมินิหมอ
เรื่องอันนี้อะไร
ไม่อยากเอาอันเนี้ย
อ่ะโอเคได้
เอ๊ะ
แข็งหรือเปล่า
มันแข็งมันอยู่ในห้างไงมันไม่ได้เดิน
มันอยู่ในแอร์
แสดง
ทาง
ก็เพราะว่าเพราะว่ามันแข็งเพราะว่ามันมันมีลมอยู่ในห้างมันเลยดึง
โอนอะ โชว์แล้วนะ
ว้า
แล้วเรารอเปิดทีเดียวเดี๋ยวเรารอเปิดทีเดียว
ว Not I think this is hot.
ฮะ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นพวงกุญแจหรือว่าเป็นโมเดล
ฮัก เหรอ หรือว่าฮักหรือเปล่า ฮักหรือเปล่า
อันนี้ติด
เพราะว่ามันฮักนะ
อ่าแกะ
เดี๋ยว
จะไปกันลูก
แกะแกะก่อนไหมแล้วค่อยแกะไข่ทีเดียว
แกะอันนี้ก่อนอ่ะ
วางโชว์ก่อน เดี๋ยววางโชว์ก่อนนะ มันดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พ่อดูก่อน
โอ้มันดัง
คือดูจากข้างบนน่ะลูกมันเขียวหมดเลยอ่ะพ่น
It's all
แล้วที่สีเขียวก็คือมินิ เนี่ยมียางลบ มีเป็นโมเดลแล้วก็เป็นแบบพวงกุญแจ ก็คือน่าจะเป็นฮักหมดเลยเขียวหมดเลยอ่ะเราเรามาลองเปิดดูนะ
อันนี้ก่อน
ได้อะไรบ้าง ว้าวโอเค
เออโมเดล
เย้ ยักษ์เขียวใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็คือตอนแรกแม่ว่า
โอ้คุณ
ขอให้ได้โมเดลอะได้ซ้ำก็ไม่เป็นไร ตัวที่หนึ่งได้อันนี้นะคะปะโชว์ตั้งโชว์พ่อก่อน
เวลสมเวล
ตัวที่หนึ่งได้อันนี้นะครับ
อันที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองว้าว
ไม่แต่ว่าคนละท่า
ไม่คนละท่าจริงด้วย
อุ้ยคนละท่าจริงด้วย
ก็ดีอยู่นะ
ดีอยู่โอเค
นี่ก็ดีอยู่นะเป็นไงล่ะ
ตัวที่สาม
อันนี้
อ่าโอเคสามไม่เป็นไร
ก็ตัวนี้โดนนอนเพราะว่ามันซ้ำ
ตามไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้โมเดลหมดอ่ะ อันนี้มันไม่มีไงว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ไง
อันนี้มีสองท่ายักษ์เขียวสองท่า
อ่าโอเค
อุ้ยเท่เลยเอาพลวางวางดีๆก่อนให้พ่อถ่าย โหได้ยักษ์เขียวหมดเลย ยังไงก็ต้องได้ซ้ำอยู่แล้วล่ะ
นี่
โอเคเยี่ยมเลย
รองเท้าแบบเนี้ย
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะมีใครจะเอามาแลกกับพลไหมใครที่แกะไข่แล้วได้เนี่ย
วัน เบื่อ
รุ่นเดียวกับพลอ่ะที่มีอันเนี้ย
ไอรอนแมนกับกัปตัน
ไอรอนแมนกับกัปตันอ่ะแล้วก็
ทอ
กับทอ
ทอ
ซ้ำ
ใช่แต่ว่าต้องเอานี้มาให้ด้วยเอาไข่มาให้ด้วย โอเคไหม
ใช้ไหมด้วย
อ่าสวัสดีครับก่อนลูกขออ่ากินช็อกโกแลต
บ๊ายบาย
อ่า
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย